ทุกคนดูนี่ ว้าว ว้าว ปูดแดง แดง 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 เปิดยิ่งเปิดยิ่งแดง โอ้ย สะออน สนุก โอ้ ทุกคนจ๋า ว้าย ว้าย นี่ทุกคนดู ป้า เป็นพวง ดู เป็นพวงเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเก็บสตรอเบอรี่ที่ไร่แถวบ้านกันนะคะทุกคน ซึ่งปีที่แล้วนะคะ เขาเริ่มปลูกแปลงใหม่นะคะ เพราะว่าแปลงอันเก่าที่ครู Ning ไปเก็บทุกปีนะมันผลเล็กนะคะ แล้วเขาก็รื้อแปลงแล้วก็ไปปลูกตรงใกล้ๆนี่ค่ะถึงแล้วจะมีซุ้มสตรอเบอรี่นะคะ ตั้งอยู่ติดริมถนนนะคะ ก็จะมองเด่นเห็นแต่ไกล ถึงไร่สตรอเบอรี่แล้วทุกคนไปเก็บกันเลย
ค่ะ นี่ไปเอาไปชั่งมาแล้วค่ะทุกคน ต้องเอาตะกร้าไปชั่งก่อนนะ แล้วก็จะไปเก็บ ทุกคนดูนี่ ว้าว ว้าว ปูดแดง แดง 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 เปิดยิ่งเปิดยิ่งแดง โอ้ย สะออน สนุก โอ้ ทุกคนจ๋า ว้าย ว้าย เกนดา โอ้ย สะออนสตรอเบอรี่ ป๊าด ทุกคนดู ดูนี่ ป๊าด ทุกคนดู นี่อะไรเนี่ย ป๊าด ไอ Schmetterling ป๊าด ทุกคน สะออนแท้ปะเนี่ย ป๊าด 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 สะออนทุกคนจ้ะ ดูจ้ะ ดูจ้ะ นู่นน่ะ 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 นู่น แดง ป๊าด เราต้องหลบกิน ขมได้ปะนะ ป๊าด ทุกคนเอ้ย ทุกคนจ๋า ชัดไหมจ๊ะ ไม่อยากบรรยายเลย ดู ดูความใหญ่ โอ้โห มันจะลงท้องก่อนนะจ๊ะ โอ้โห ดูความแดง นู่นแดง แดง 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 อะไรสุด <laughs> มาสะออนแดง โอ้ย เก็บลงท้อง นี่แต่แดงแดง แดงแดง แดง ป๊าด ทุกคนดู ป๊าด <laughs> มันมาหน่วยใหญ่แท้ ป๊าด พุ้นน่ะ
ป๊าด มาเด้อ มาเก็บสตรอเบอรี่ สนุกเลยค่ะทุกคน เก็บกินบุฟเฟ่ต์เลยค่ะ ที่รัก Kannst du einkaufen อ๋อ ทุกคนจ้า ทุกคนจ้า เปิดไปมีแต่แดงๆ ป๊าด ถ้าไม่กินช่วยเขานะ เดี๋ยวมันเน่านะคะ เดี๋ยวมันก็จะสุกแล้วมันก็เน่าเนอะ เหมือนลูกอื่นๆ นะคะ เราก็ต้องช่วยเขากินนะคะทุกคน เก็บไปกินไปนะคะ สบาย โอ้ย ทุกคนจ้า โอ้ย คลิปยาวก็เบิ่งแหน่เด้อจ้าเด้อ ป๊าด มันมีแต่หน่วยใหญ่ๆ <laughs> โอ้โห ป๊าด คนไหมคะ อะไรคะที่รัก ป๊าด ลูกใหญ่ๆ ที่รักจ้ะ <laughs> Du schon voll? ทุกคนเก็บเองมันจะถูกนะคะ เพราะว่าราคาคนงานที่เขาจ้างเก็บนะมันแพง ดังนั้นเนี่ยที่เขาวางขายมันก็เลยแพง กิโลละ 9 ยูโรนะคะ 9 คูณ 4 ไปเกือบ 350 บาท ถ้าเก็บเองอ่ะจะกิโลละ 4 ยูโร 50 160 ไหม อ๋อ แดงแดง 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 โอ้ ทุกคนดู นี่ ถ้าไม่เก็บอ่ะมันจะเน่านะคะ แล้วก็เราต้องกินช่วยเขานะ เรามาช่วยเขานะเนี่ย <laughs> เรามาช่วยเขาแบ่งเบาภาระ ซึ่งมันเยอะมาก เราเป็นคนดีของสังคม เราต้องมากินช่วยเขา ว้าย ดูทุกคนดู ดูมันแดงไปหมดเลยเดี๋ยวนั้นนะ แดง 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 ไร่คือกว้างมากทุกคน ตรงนู้นเขาบอกมันยังไม่สุกมาก เขาก็เลยให้เก็บตรงนี้นะคะ นี่แถบนี้ <laughs> มีแต่แดงๆ ทุกคนจ้ะ นี่ <laughs> ต้องก้มแบบเนี้ย เราต้องเห็นชัด กินไหมจ๊ะ คลาน คลานกินกันเลยจ้ะ ทุกคนจ้า ว้าย มีแต่ลูกแดงๆ เปิดมาฟวบ ฟวบ แดง ฟวบ ว้าย โอ้ย สะออนจังเลย ดู ขออนุญาตนั่งก่อนนะจ๊ะ ชัวร์ เอาขึ้นมานั่งหม่องเน่าไป <laughs> ว้า หม่องแดงๆ มันอยู่พุ้น หม่องนี้คือเน่า โอ้ คุณอีกสะออนเลยทุกคนจ้า
นั่งเก็บได้เลยจ้ะ นั่งเก็บนั่งกินนอนไปเลยจ้ะ เขาปิดก็ค่อยกลับ ฮะ
Ist okay?
Ja.
Ich gehe schon mal zum Auto, ist okay, Liebling?
Kannst du mal Portemonnaie? Ich hab so viel.
Ja, kannst du ja dann. Ich gehe nur zum Auto. Ich brauche eine und dann.
Ja, okay, ich komme.
Alles gut. Mach mal in Ruhe, Liebling.
Ich komme. จ้ะ หวาน นายช่างบอกไปรถแป๊บหนึ่งนะ ไม่มีการดราม่าใดๆนะคะ <laughs> เขาปลูกไม่ได้ฉีดยานะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องตั้งใจมากินขนาดนั้น มาชิมเฉยๆ ไม่ต้องเอาน้ำมาล้าง กินแบบนี้แหละ <laughs> กินแบบเท่ๆ ของแท้ ของแท้ ขณะนี้นั่งอยู่นะจ๊ะ กินแบบของแท้ สบาย ไม่ต้องเร่งรีบ โอ้ย ท้องฟ้าก็สวย นั่งชมวิว ท่ามกลางดงสตรอเบอรี่ <laughs> นอนกินไป นอนกินไปเลยนะ นอน ทุกคนดู ความดก โอ้ แล้วไม่ใช่ดกธรรมดา มันดกแล้วมันใหญ่มาก โอ้ คุณหญิงสะออน สะออน สะออนแปลว่าอะไร สะออนแปลว่าอะไรนะ โพดโพ เอา <laughs> คุณเห็นไหมบางไง โอ้ย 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 ไม่ มันเน่า เอาไว้ก่อน ลูกนี้ ทุกคนดูลูกนี้ เดี๋ยว ต้องเทียบฝ่ามือ นี่ ลูกนี้ เทียบกับลูกนี้ ดูความใหญ่ โอ้ ดูอันนี้ยิ่งแดง เนี่ย ว้าย ว้าย มาสะออนแท้ ว้าย ลูกใหญ่แท้ ว้าย ปอดแล้วอะทุกคน <laughs> ใส่ไม่ได้ จะใส่พุงแล้วปะเนี่ย โอ้ย พุนะ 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 ไม่อยากจะกลับเลยจ้ะ อยากนอนอยู่นี่จ้ะ นอนกิน <laughs> กลิ้งไปเลยจ้ะ โอ้ย ทุกคน มันเต็มแล้ว บ่มีหม่องใส่แล้ว แล้วค่ะทุกคน ค่อยมาใหม่ เต็มแล้ว บ่มีหม่องใส่ มันเต็มแล้ว <laughs> เต็ม จะกลับแล้วอะ เสียดาย เสียดายสองลูกนี้ คือมันใหญ่มาก ดูทุกคน โอ้ นะ โอ้ย กลับก่อนนะ ค่อยมาใหม่นะ พรุ่งนี้มาอีกนะ กลับก่อนนะคะ เดี๋ยวมากันใหม่ทุกคน มาเก็บกับครู Ning มาเร็ว โอ้ ทุกคนดูลูกใหญ่มาก ป๊าด ไปชั่งกิโลก่อนนะคะ ว่ากี่กิโล ไปจ่ายตังค์
เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปจ่ายตังค์นะคะ ก่อนจ่ายตังค์ก็ชั่งก่อนนะคะ ว่ารวมแล้วกี่กิโลเนาะ ที่ครู Ning ถือมานะคะ แล้วก็รวมกับนายชั่งก็ 2 กิโลครึ่งนะคะ จ่ายไป 11 ยูโร 40 เซนต์ ก็ตกอยู่ประมาณ 445 บาทค่ะทุกคน ได้เยอะมาก กลับแล้วค่ะทุกคน ไว้ค่อยมาใหม่นะ เดี๋ยวเอาไปฝากพ่อปู่แม่ย่าด้วยนะคะ สนุกมากเลย แทบไม่อยากจะกลับ บ๊ายบายค่ะ Auf Wiedersehen. Tschüss.